อื้อฉาวดังนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการรุมทำร้ายลูกนายพลที่เชียงใหม่ล่าสุดมาลินสกายนะครับจุดเกิดเหตุรุมทำร้ายลูกชายของท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดเนี่ยล่าสุดผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบนะครับเริ่มมีการรื้อถอนหลังคาและก็โครงสร้างออกไปจากชั้นที่ห้าที่เป็นชั้นดาดฟ้าของมาลินคอมเพล็กซ์แล้วเพราะว่ามาลินสกายเนี่ยเป็นผับที่อยู่ชั้นดาดฟ้าคุณนะฮะก็รื้อถอนหลังคาและก็โครงสร้างแล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ามีการดัดแปลงแล้วก็ไปต่อเติมแล้วก็ไม่แล้วก็ใช้ประโยชน์อาคารไม่ตรงตามที่ขออนุญาตครับ เมื่อวานนี้ที่ร้านมาลินสกายหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จุดเกิดเหตุนะครับคนงานได้เข้าไปรื้อถอนโครงสร้างและก็หลังคาของร้านหลังจากที่เทศบาลตำบลช้างเผือกตรวจสอบพบว่าร้านที่อยู่ชั้นห้าที่เป็นชั้นดาดฟ้ามีการดัดแปลงต่อเติมแล้วก็ใช้ประโยชน์อาคารไม่ตรงตามที่ขออนุญาตจึงออกคำสั่งให้ยุติการใช้อาคารและส่วนต่อเติมพร้อมทั้งให้รื้อถอนให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันโดยคาดว่าการรื้อถอนน่าจะแล้วเสร็จในช่วงสัปดาห์นี้เลยครับ ขณะที่ในส่วนของชั้นดาดฟ้าของโรงแรมเดอะคอร์อันนี้ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งนะครับที่โดนสั่งปิดก่อนหน้านี้ที่ก็อยู่ในพื้นที่โครงการเดอะเชียงใหม่คอมเพล็กซ์ก็มีรายงานข่าวแจ้งว่ายังคงมีการปิดเงียบ หลังจากถูกดำเนินคดีเปิดบริการโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมรวมถึงถูกสั่งงดใช้อาคารและก็รื้อถอนส่วนต่อเติมอาคารบนชั้นดาดฟ้าโดยคาดว่าการรื้อถอนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมเดอะคอร์นั้นทางโครงการก็น่าจะเริ่มดำเนินการภายในสัปดาห์นี้เหมือนกันหลังจากที่ดำเนินการในส่วนของร้านมาลินสกายแล้วเสร็จนะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะฮะในส่วนของทั้งมาลินสกายร้านที่เกิดเหตุนะฮะรวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีโรงแรมด้วยนะฮะเอ๊ะดาราเขาไปให้ปากคำเขาบอกว่าอยู่ในห้องน้ำจริงเดี๋ยวเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
เออยังไงผมก็ไม่งงงงไปหมดเพราะว่าตอนนี้หลายๆเว็บไซต์เขาก็จับผิดกันอยู่ว่าให้การออกมาแล้วมันขัดแย้งกันน่ะ
ครับ มันไม่ตรงกันสักคนค่ะ
ไม่ตรงกันน่ะ
คือคนในเน็ตบอกว่าไม่ต้องให้สัมภาษณ์ก็ได้แบบเนี้ยเพราะยิ่งให้สัมภาษณ์ยิ่งโดนด่า
ยังไง เอาเหรอ ผมก็กลุ้มใจแทนว่าดาราบางคนก็ยอมรับว่าเขาอยู่ในห้องน้ำจริงนะฮะ